เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ตอนที่หนึ่งร้อยสอง เราจะกู้ศักดิ์ศรีของเราคืนมา อสูรทุกตัวย่อมมีจุดอ่อนของมัน ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดในหมู่อสูรรบก็คือ จุดอ่อนของอสูรที่ทรงพลังไม่สามารถหาเจอได้ ขณะที่อาจมองเห็นได้ง่ายกว่าอสูรที่ด้อยกว่า อสูรสายเสริมพลังดูเหมือนจะไม่มีจุดอ่อน เมื่อมองอย่างผิวเผิน ทั้งไม่มีข้อจำกัดในการใช้พลังโจมตีเหมือนกับอสูรสายธาตุเฉพาะ ทั้งไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถป้องกันเจ้าของของมันได้ ขณะโจมตีเหมือนกับอสูรสายนักสู้ ขณะที่อสูรรูปแบบพิเศษทั้งหมดอยู่ในประเภทอสูรมีชีวิต ถูกหลายๆคนเข้าใจว่ามันแย่ที่สุด และคุณค่าน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับอสูรสายอื่นๆ อสูรสายเสริมพลังที่ดูเหมือนจะดีมากกว่า ขณะที่พวกมันสามารถผสานร่างเข้ากับเจ้าของเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเขา แต่ทุกคนในทวีปนี้ รู้ว่าอสูรสายเสริมพลังมีจุดอ่อนร้ายแรงอย่างหนึ่ง ตราบใดที่จุดอ่อนร้ายแรงนี้ถูกโจมตี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อสูรหรือเจ้าของก็ตาม พวกเขาจะได้รับความเสียหายรุนแรง เมื่อต่อสู้กับศัตรูที่ครอบครองอสูรสายเสริมพลัง สิ่งเดียวที่พึงทำก็คือ หาจุดอ่อนของมันให้เจอ และจู่โจมโดยไม่ต้องยั้ง นี่คือสิ่งที่เย่หยางจะทำแน่นอน เย่หยางเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับอสูรสายเสริมพลัง ตั้งแต่ขณะที่อยู่บนตำหนักลอยฟ้า เจ้าเมืองโลหัวผู้รอบรู้ ได้สอนความรู้เกี่ยวกับสัตว์อสูรบางอย่างให้แก่โจรน้อยงี่เง่า ที่ไม่มีความรู้พื้นฐานแม้แต่น้อย บรรดาความรู้ทั้งหมดที่นางได้สอนมานั้น รวมถึงจุดอ่อนของหมีเล็บเหล็กก็ได้พูดถึงไว้ด้วย หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากหมีเล็บเหล็กแล้ว เจ้าของจะมีผิวทนทาน ซ่อนตัวอยู่ในหมีเล็บเหล็ก กระดูกแข็งเหมือนเหล็ก มีกรงเล็บเป็นเหล็ก มีตัวทนทานต่ออาวุธทุกอย่าง และมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม มันมีจุดอ่อนที่เห็นชัดได้ก็คือ รอยเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวบนหน้าอกของมัน ถ้ารอยนี้ถูกโจมตี ทั้งเจ้าของและสัตว์อสูรจะบาดเจ็บมากกว่าปกติหลายเท่า กรงเล็บหมีขนาดใหญ่ของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์กรีดฝ่าอากาศกระแทกลงที่พื้นอย่างแรง พื้นหินถูกกระแทกแตกหลุดเป็นชั้น เศษหินแตกร่วงกาว ใจกลางพื้นหินเป็นรูลึก มีรอยร้าวเหมือนรูปใยแมงมุม ตายซะเถอะ การโจมตีก่อนหน้านั้น เป็นเพียงการต่อสู้ติดพันอย่างเย่หยางเท่านั้น เย่หยางบ้าระห่ำไปแล้ว เขาใช้ความเร็วโจมตีเกินกว่าสายตาของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์จะรับรู้ได้ทัน เขาพลิกตัวกลางอากาศ ยืมแรงขับดันจากพลังภายใน สัตว์ดามหอกหักให้ไปปักอยู่ที่หน้าอกของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ ยามนั้นผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ร้องโหยหวนอย่างทรมาน เนื่องจากความเจ็บปวดที่จุดอ่อนของเขาโดนโจมตีอย่างหนัก จากนั้นเย่หยางปล่อยหมัดตามทันที ฮุกซ้าย ฮุกขวา อัปเปอร์คัต แล้วต่อด้วยหมัดแย็บและตีศอกเข้าใส่ทุกจุด จากนั้นเย่หยางกระโจนเข้าหาดุจเสือดำแล้วใช้มือของเขาเหนี่ยวคอผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ลงมา แล้วตีเข่าใส่ใบหน้าของเขาเต็มแรง ทำให้ใบหน้าของเขากลับคืนสภาพเดิมก่อนที่จะแปลงกาย ฟันทุกๆซี่ของเขาถึงกับกระเด็นร่วงออกมาจากปาก ใบหน้าของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์เปรอะไปด้วยเลือด ทำให้หน้าตาของเขาดูน่ากลัวกว่าปกติ ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์รู้สึกเจ็บปวดมากจนแทบจะอยากตาย และพบว่าที่เขาถูกทำร้ายที่จุดอ่อน ขณะที่อสูรของเขาใกล้จะตายเต็มที่ เขาตื่นตระหนกทันที อยากจะถอยหนีไม่ต้องการจะยุ่งอะไรอย่างอื่น ในสภาพที่เขาสับสน เขากลับเดินไปหาหญิงงามที่อยู่ภายในรถม้า เจ้าหน้าที่ชุดแดงทั้งสองคนยืนตะลึง มองดูและหมดหวังกับผู้บังคับบัญชาของตน ยังจะดีสิกว่า ถ้าเขาไม่ขอโทษหรือหนีไป ขณะที่เผชิญหน้ากับความตาย แต่เขากลับต้องการฆ่าคุณนายสี ผู้ที่เย่หยางต้องการปกป้องมากที่สุด เขาต้องการที่จะลากใครคนหนึ่งให้ตายไปพร้อมกับเขางั้นหรือ แม้ว่าเขาจะเป็นคนหัวรุนแรงและชอบผูกพยาบาท แต่เขาก็ไม่ควรทำเรื่องที่น่ารังเกียจเช่นนี้ไม่ใช่หรือ ถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆ นั่นก็เท่ากับบีบบังคับฝ่ายตรงข้ามให้ฆ่าเขา เนื่องจากเขาไม่สามารถเอาชนะเย่หยางได้ซึ่งซึ่งหน้า จึงตัดสินใจใช้แม่สีและน้องสาวของศัตรูเป็นตัวประกัน นี่มันชักจะเพี้ยนไปใหญ่แล้วไม่ใช่หรือ ความจริงในความคิดของเขา ถ้าผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ไม่บีบบังคับเหตุการณ์และดื้อดึงเกินไป คุณชายสามผู้ไร้ประโยชน์ผู้นี้ คงจะไม่ถึงกับออกอาการคลั่ง ต่อให้เขาเป็นอย่างนั้น ก็ยังคงไม่ถึงกับโกรธแค้นขนาดนี้ บางทีคงจะไม่ถึงกับยืนกรานจะฆ่าผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์เป็นแน่ สถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนมากแล้ว คุณชายสามผู้นี้ ทุ่มเทฝึกวิทยายุทธมาโดยตลอด และไม่ได้ทำตัวเด่น โดยไม่ให้คนในตระกูลได้รู้ความลับนี้ หลังจากทำสัญญากับคัมภีร์ได้สำเร็จ เขาคงต้องการกลับตระกูลเพื่อสะสางภาพพจน์ของคนไร้ประโยชน์ แต่กลับต้องพบกับสถานการณ์แบบนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะไม่ให้เขาคลั่งได้ อย่างนี้ก็ไม่มีทางเลือก ต้องปล่อยเลยตามเลย <laughs> เพื่อเอาตัวให้รอด ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ถึงกับตวัดกรงเล็บไปทั่วมั่วทุกที่ โดยไม่ได้สังเกตและวิ่งตะบึงไปข้างหน้าอย่างเดียว เจ้าคนเด้อ ข้าจะฟันเจ้าให้ขาดเป็นชิ้นๆ เมื่อเย่หยางเห็นว่าผู้อาวุโสต้องการจะลากหญิงงามให้ตายไปพร้อมกับตัวเอง เขายิ่งโกรธจนแทบจะเผาท้องฟ้าให้วอดวายถึงครึ่ง เขาไล่ตามผู้อาวุโสนั้นไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ตะปบนิ้วทั้งห้าเข้าที่กลางหลังของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ เย่หยางต้องการควักหัวใจของเขาออกมาและฆ่าเขาในทันที แต่ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ไม่ต้องการตาย ดิ้นออกมาจากเย่หยางด้วยกำลังที่เขามีทั้งหมด ทำให้เขาหนีพ้นเงื้อมือของเย่หยาง ขณะที่เขาถลันไปถึงด้านข้างรถม้า เย่หยางโกรธจนใบหน้าของตัวเองบิดเบี้ยวเหมือนปีศาจ เขาวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว กวาดขาเข้าไปที่ขาขวาของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ จากนั้นเขาใช้มือยันพื้นและใช้เท้ายันร่างของผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ลอยไปในอากาศ จากนั้นเย่หยางยืดตัวกลับคืน เหวี่ยงร่างผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ขึ้นไปในอากาศ ผู้อาวุโสร่างลอยละลิ้ว และก่อนที่เขาจะร่วงลงพื้น เย่หยางที่ยังโกรธอยู่เต็มที่อยู่ได้ชักดาบเสี้ยวจันทร์ออกมาจากในรถม้าแล้วกระโจนไปข้างหน้า เจ้าคนโหดเหี้ยมอำมหิต เจ้าต้องการจะลากคนอื่นให้ตายไปพร้อมกับเจ้า คงอยากให้มีใครสักคนมาร่วมลงลงกับเจ้าสินะ เย่หยางตะโกนลั่น พูดไปคำพลางฟันดาบจันเสี้ยวใส่ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ ทรมานจนเลือดและกระดูกกระเซ็น ทันทีที่ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ร่วงลงพื้น เย่หยางที่ยังโกรธแค้นอยู่ได้ฟันแขนขาทั้งสี่ของเขา แล้วฟันอีกสิบดาบ จนร่างแปลงของหมีได้หายไป ผู้อาวุโสห้องลงทัณฑ์ดูเหมือนหมูใกล้ตายภายใต้พ่อค้าชำแหละหมู ส่วนต่างๆของร่างกายของเขากระจายไปทั่ว พอเลือดชุ่มโชก เย่หยางเงื้อดาบจันเสี้ยวของเขาออกมาในที่สุด เตรียมบั่นหัวผู้อาวุโส พลันมีเสียงตะโกนมาจากระยะไกล หยุด หยุดก่อน ยังพอมีหวังนะ ถ้าเจ้ายั้งมือในตอนนี้ ชายชราหน้าสีชมพูศีรษะขาวโพลนกำลังขี่กวางตัวใหญ่ตรงมาที่พวกเขาอย่างรวดเร็ว เขายังไม่ทันมาถึง แต่เสียงก็มาถึงเย่หยางก่อนแล้ว พอเห็นคนผู้นี้ ใบหน้าของเย่ปิงเปลี่ยนเป็นยินดี สีหน้าของนางเต็มไปด้วยอารมณ์ ท่านปู่ห้าท่านต้องรักษาความยุติธรรมให้พวกเราด้วย พวกเราไม่ผิด พวกเขาเป็นฝ่ายบีบบังคับให้พี่สามต้องสู้ พวกเขารังแกเราก่อน พอชายชราผู้ขี่กวางมาถึงและได้เห็นพื้นที่ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นโรงฆ่าสัตว์ กลิ่นคาวเลือดรุนแรงคละคลุ้งอยู่ในอากาศ ขณะที่บนพื้นมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนนับไม่ถ้วน บางคนก็นอนร้องครวญครางอยู่ เขาพูดอะไรไม่ออก ได้แต่จ้องมองอย่างตะลึงอยู่ชั่วครู่ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตโชกโชน ก็ยังทำอะไรไม่ถูก ได้แต่โดดด้วยความตกใจกลัว มันยุ่งเหยิงมากขนาดนี้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าครอบครัวที่สี่จะพาตัวเองมาอยู่ในสถานะลำบากครั้งใหญ่เสียแล้ว ซานเอ๋อ ไม่ว่าจะเป็นความผิดของใคร จะวางอาวุธลงก่อน ถ้าเจ้าฆ่าผู้อาวุโสห้าลังทันตอนนี้ ไม่ว่าตอนแรกเจ้าจะเป็นฝ่ายถูก และไม่ว่าเจ้าจะเป็นฝ่ายคับข้องใจแค้นใจตั้งแต่แรกเริ่มก็ตามที่ เจ้าก็จะเป็นฝ่ายผิดในที่สุด ฟังปู่ห้าแนะให้ดี วางอาวุธของเจ้าลงก่อน ก่อนที่สถานการณ์จะย่ำแย่จนแก้ไขไม่ได้ พี่ไห่ไม่อยู่แถวๆนี้ และสามผู้อาวุโสก็ยังแยกกันอยู่ อาสารทำหน้าที่รักษาการประมุขตระกูลอยู่ในเวลานี้ เจ้าไม่สามารถต่อต้านเขาโดยการใช้กำลังล้วนๆได้ เจ้าจงฟังปู่ข้า วางอาวุธของเจ้าลงซะ และรอข้าอยู่ที่นี่ ขณะที่ข้าไปตามพี่ไห่กลับมา ถ้าเจ้าคิดว่าตัวเองถูก และไม่กลัวโต้เถียงกับคนอื่นๆ ปู่ข้าจะสนับสนุนพวกเจ้า อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องไม่ฆ่าผู้อาวุโสห้องลงทัน เขาอาจจะเป็นแค่เบี้ยอีกตัวหนึ่ง เจ้าเป็นเด็กฉลาด ข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดนะ ชายชราที่ขี่กวางแนะนำเย่หยางทันที ครั้งหนึ่ง ข้าเป็นแค่เด็กกำพร้า เป็นเหมือนสวะที่ถูกคนอื่นรังแก ข้าไม่ได้รับการสนับสนุน และในการเอาตัวให้รอด ข้าจำต้องกัดฟันอดทน อย่างไรก็ตาม หลังจากแม่สีรับเลี้ยงข้าไว้ ข้ากลับมามีแม่และครอบครัวน้อยๆที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมา ข้าจึงตั้งใจไว้ว่า หากผู้ใดทำร้ายครอบครัวข้า ข้าจะจัดการพวกมันให้สิ้นซาก